สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ มา มาพี่น้องมากินข้าวพี่ มากินปลาซี่เด้อนี่ นี่ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ ปลาซี่ยโส ปลาซี่แม่ไข่พี่น้อง ปลาแม่ไข่ อันนี้ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ นี่ปลาดุกนี่ นี่ เบิ่งแต่หัวมันนะพี่น้องนี่ เบิ่งแต่หัวปลาดุกเนี่ยนี่ มันสิเตรียมแล่นลงหนองแล้วพี่น้อง เออ ปลาดุกใหญ่ เดี๋ยวแม่ทองสิให้เบิ่งเด้อ นี่ นั่นขนาดหัวเด้นี่ นี่ท่อนหางพี่น้อง นี่ จ้ะ ใส่มอง มอง 10 เซนพี่น้อง โอ้ แม่ทองไปใส่มาเด้นี่ แม่ทองไปใส่มาเมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่ผักกระโดนจ้ะ นี่ผักกระโดน ผักกระโดนถ้ำ นี่ อันนี้ก้อยบักหอยพี่น้อง นี่ นี่ ก้อยหอย ก้อยบักหอยเชอรี่พี่น้อง มีแต่รายการหอยพี่น้อง นี่หัวหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ป่นปลา นี่ป่นปลาสิกินหมดบ่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำแม่ทองเด้อ นี่บ่มีแต่ปลาน้ำจืดเด้อพี่น้อง นี่ปลาทะเลก็มีค่ะนี่ ปลาทู ปลาทู นี่ข้าวต้มเด้อบาดนี่ กินข้าวแล้วนี่ นี่ข้าวต้มสิห่อไปเฮ็ดทำบุญมื้ออื่นพี่น้องนี่ ทำบุญมื้ออื่น เอาบุญข้าวสากได้มื้ออื่นนี่ นี่ข้าวต้มค่ะนี่พี่น้อง นี่ข้าวต้ม นี่ข้าวกล้องข้าวน้อยค่ะนี่ เมืองยโส ห้ามสูน มื้อนี้ห้ามสูน ถ้าสูนบ่ได้กินโลดนี่ ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำกินเองเด้อนี่คือ บ่ได้ซื้อเพิ่นเด้อนี่ นี่แม่ทองตำเอาเองพี่น้อง บ่ถ่ายตอนกินให้เบิ่งดอก มาเด้อจ้าเด้อ มากินกับแม่ทองเนี่ย นี่มีแต่ปลาซี่ล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ปลาซี่ เอ้า พี่น้อง แล้วก็ปลาซี่พี่น้อง พี่น้องก็สิมาถามกินนำ สวัสดีค่ะ แม่ทองพาเที่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ